มรดกแผ่นดินเรืองรองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นมิ่งขวัญรวมใจ ปวงประชาชาวไทย น้อมใจถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งพระเป็นมิ่งขวัญใจไทยสยามเมื่อพระแย้มสวนองค์พวนดังเดือนงามประสบนิกรชาวสยามพร้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนพนมไพร FC
โอ เน ใสงามงามเอ โอ้โน มือนี้เป็นมือขึ้นพระจันทร์ทรงพอดีงามยามว่าเป็นยามดี สิโศกใส ใส่แกง แม่นว่ามือนี้แสงในแยงมาหอมเมืองขวัญท้องฟ้าเปิดปองเดนอพี่น้องคนไทยน้อง โอ้โน สองมือนบวันทาน้อง ในระหว่างเหนือเสียงเขียนมาลาด้วยพระพร องค์พระกนิษฐา เลิศสกุลบุญเหลือล้น แม่นว่าสาธุเด้อ สุภพลมงคลแก้วรัตนังทั้งสามน้อย ถวยพระพรประเทศไทย ประเทศแก้วพนมไพร สัญญา งาม ว่าแต่แก้วใหม่ๆสมัย ไทย จะเดิน
ไม่น่าก็ขี่ไล่เติม
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอเดไทยสยามนครหลวงสมเด็จพ่อธรณีท่านเอ๋ย แม่นว่าสมเด็จพระกนิษฐาแม่นครหลวงลา สามารถประกาศฟ้องไปทั่วโลกโลกาว่าไทยวัฒนา เฮาโฮมกลมเกลียว แม่นว่าถิ่นไทยเดียวได้เปิดกว้
วัฒนาบ่ซ้ำเก่าวางเป้าหมายไปเบื้องหน้าสมัยสร้างให้เจริญ
ประชาชนไทยทั่วทุกแคว้นเขตพันคนไทยแทนไทยกันหาจะมีดังใด รักษาบ่
ทุกชีวิตมีความปลอดภัย สร้างแสงสีวิไล
ความ
อันว่าสินค้านั้นก็สวยสะอาดงามตา พี่น้องเอ๋ยยามแขกคนไกลมาน่าชื่นชมหวย แนมไปทางเบื้องหน้าพวกประชาเป็นปึกแผ่นเป็นแว่นแยงของเขตแคว้นได้ใส่เหยื่อดังมานี้
กราบถวายเทพธงชัยเกษมศรี กราบบังคมพระบรมราชธารีขอองค์สมเด็จพระกนิษฐาทรงพระเจริญขอองค์สมเด็จพระกนิษฐา ทรงพระ เจริญ อยู่ไทยก็ไทย ก็ไทยไทยไทยเท บ่ไทยแท้สิเป็นได้ไทยคืนวันคืนแม่มือกะยังบ่ได้สู่ไทยของชาติไทยฮักกันวันแท้ อยู่ไทยแลนด์แดนฟ้าอารีรักเสรีบ้านเมืองเสรีอีสานใต้เหนือกลางปกครองร่วมปรองดองปกป้องดินแดนไทยแลนด์ภาคใต้ไทยเอกไทยปกครองเอาใจความเป็นขวัญมุ่งเมืองไทยเกียรติมาเบิก ทั่วไทยไป ประเทศไทยเป็นประเทศของแผ่นดินไทย ของ ใจ ก่อนไทยไปไทยมา คีรัตนไตรแก้วถวายพระพรให้ยืนมั่นสุขี ของราชวงศ์จากนี้ให้เป็นสีขวัญของไทยแดงให้เป็นสี ขวัญของไทย แดง
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนพนมไพร FC ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พี่น้องเอ๋ย ผู้ไทยไทยบ้านทั่วทั่วทุกประเทศ ต่างปรุงแต่งแต่งตกยกย่อต่อตั้ง พากันซอยสืบสานประเพณีเดิมเก่า เต้าเอาบุญบั้งไฟนั่นนั่นส่องเสกสลอง ศรัทธาพวกพี่น้องมันแก่นกาดี นอกประจีนมโนไว้บาทหมางอภิวาท ป้อนองค์พระมหาธาตุโออาจแสงแจ้งตระงาน วัดกลางอุดมเวทอยู่เมืองบานลูกหลานได้สืบห้อยนี่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ สิพา ไปเอาบุญบั้งไฟกับพี่น้องอำเภอพนมไพร มาเอาบุญบั้งไฟกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บุญปีนี้มามวนแต่น้อ มาเด้อมาเด้อ
โอ้
ขอเว้าเรื่องเขาที่มา เอ ปิยา องค์มหา
ประชาราษฎร์ยินดี
ประชารา
ย้อนว่ามีศรัทธาตั้ง
ย้อนว่ามีศรัทธาตั้ง
ตั้งแต่พ่อและแม่พาทำ
ตั้งแต่พ่อและแม่พาท
เมื่อที่ยามยังเป็นเด้อเจ้า
เมื่อที่ยามยังเป็นเด้อเจ้า
เดือนเจ็ดเอาบุญบั้งไฟ
เดือนเจ็ดเอา บุญบั้งไฟ
บั้งไฟใหญ่ไฟแสนไฟล้าน
บั้งไฟใหญ่ไฟแสนไฟล้าน
ไทยบ้านขบวนแห่
ไทยบ้านขบวนแห่
สองมือแทนด้วยอาจวาทา
สองมือแทนด้วยอาจวาทา
เขาสาบุญประจำปี
เขาสาบุญประจำปี
ประเพณีแต่เดิมสากล
ประเพณีแต่เดิมสากล
ศรัทธาพรไหลหลั่งเลียนมา
ศรัทธาพรไหลหลั่งเลียนมา
ถวยบูชาองค์พระมหาธาตุ
บูชาองค์พระมหาธาตุ
ตั้งมุ่งมาสมปรารถนา
ตั้งมุ่งมาสมปรารถนา
สุริยาสุขสองห้องทรง
สุริยาสุขสองห้อง
พวกผู้ทรงขอเพิ่มทรงหา
พวกผู้ทรงขอเพิ่มทรงหา
ให้ลูกหลานสำราญซอยซื้อ
ให้ลูกหลานสำราญซอย
โอ้ ก่อนเฮา
พี่น้องเอ้ย มาหาแม่เท่ากับตกสลึงเก เป็นตะเลิดเลือดเฟอลงเต่าลูกตน ดังจนจนคนห้องโฮแซวแนวต้องมากันพ้องโอยพ้องทั้งคืน พ่อบทเพลงจะลงเป็นเพลงแค่ คนกระแหลแอนก่อนโยโยกก่อนใส่กันซะแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอเชิญชวนท่านเที่ยวชมเมืองพนมไพร แสงสีวิไล ดังเทพไทยมาสร้าง แต่ง ท้องถิ่นแดนไทยงามเรืองรองส่องแสงดังสวรรค์สิ่งนั้นจำแนงจะได้พบแฟนเดินทางสบาย สการขอพร บวรพระธาตุพิมพ์ใจ เป็นบุญบั้งไฟ เป็นผ้าไหมมัดมีงามตา เที่ยวหาดทรายขาวกินข้าวคุณสาวลดเซลหน่อยนะ ต้นยางสวยใหญ่เบิกฟ้าทางสนามบิน เป็นแม่ สะอ อ่อนซ้อนคนแสนหาดสา อ่อนซ้อนคนแสนต่างตาบ่หยุดบ่ยั้งบ่ได้นางสาปล่อยกินโซฟาพัฒนาบ่ถอย บ่น้อยเอาบ่น้อยบ่น้อยคอยเจ้า เห็นป่ามาที่แดงเขาว่าเมืองพนมไพรบ่ไกลบ่ไกลไม่มาแวะจักหน่อยบ่เฮายังคอยอยู่เด้อทาง อยู่เด้อทาง
พี่น้องเอ้ย ยามฝนตกป่าบองมาอ่อนซ่อนดอกน้ำทา เขาในหน้าเขียวจุ่มกลุ่มบ่แม่นกวางแผ่ขยาย สายฝนบ่ทิ้งส่วงน้ำไหลรวงบ่อึดกิน แผ่นดินคำแผ่นดินทองพนมไพรบ้านเฮาเด้อ
สวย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 เกิดสวยสวยจังเป็นแม่ เอายกแม่จับลง ตั้งไปตั้งมา ตั้งไป ตั้งไปตั้งมาทุกวัน ตั้งไปตั้งมาทุกวันของแจ้งวันตั้ง ตน ปลาแดกนั่งมา ปลาแดกตั้งมา น้องวันเจอจำปลาแดกทุกวันปลาแดกในลายแค่นี้บางเราเห็นชอบเห็นตรงโน้น เป็นละเอียดกว่าโม เป็นละเอียดกว่าโม ตาเดือดร้อนอะไร ใจน้องว่างทั้งที่เธอจงใจน้องว่างทั้งที่เธอจงทั้งที่เธอน้องก็ได้ ลงลงลางแล้วและมายังน้องหูตอนนี้ละไทย ตอนนี้ละไทย บางมาลุกมาเลย อะไรลง ต้องหัว บอกลงมาน้องไปหัว บอกนั้นละน้องไป มาได้น้องละไอเป็น ก็ทำเองคิดเป็นบ้องละน้องของมันเองพื้นใจลูกคนผัวนั้นผัวเมียดูแลพี่คิดแต่ของแถมนึกแต่จองเรื่องของพี่ แต่ว่าผูกแต่ผูก ผูก ที่อะไร ของ ของ ของแฟนบ้าน ตอนนี้ได้เห็น คน ทำตัวป้ากันแจงเงินอาหารน้ำแรงอย่าลืมป้ามา ความชอบจำใจ พี่หนูเองยัง พี่หนูเองยัง กัน เดี๋ยวพวกไอ้ พี่ หน่อย เดี๋ยวพวกไอ้ที่ตายตัวเขาแสนละน้องนี่ก็ห่วงก็ต้องห่วงแล้วกันนี่ก็ห่วงก็ต้องห่วงแล้วกันตัวอาหารน้องตัวต้องห่วง ขอพลาอานิสงส์ทรง น้องสู้มนต์คำคำเติมมันยังนอละเม็นเจ้ายังผู้นำนอละบังห่วงเก่า ตาไทยเฮาลา บุญละของน้องนี่นา จบละของน้องนี่นา การเอ๋ยสมพอควรมรบุญแนวนั้น พบประพันธ์จันลงโพ กล่าวคาถา พวกผู้เจ้าขอ คำกล่าวแทนพรทรงโยให้ มาสู่สาธาพี่น้องแก้มอ่อนๆละของน้องนี่นาแก้มมาลาละของนางนี่เอ๋ยแก้มไปเด้อละของนางน้อย ขอลาลง ก่อน
พี่น้องเอ้ยไก่กะไก่ตะบ้านหัวไห้หน้าสวนจะไก่ตะม้วนหมู่เฮือนซ่านเราแต่ว่าจะเจ้าส้มเฮาอย่าได้ห่างแม่นสิอยู่ต่างบ้านว่าจ๋านั่นอย่าห่างกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ลูกหลานขบวนพนมไพร FC ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ